มาเที่ยวบิ๊กซีจะมาเล่นของเล่นไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า
ซอยหกจุดสอง ลงทะเบียนให้ผมด้วยนะครับ
ดูดิจะมาเล่นของเล่นแต่เขาไม่เปิด เขายังไม่เปิดยังไม่เปิดเล่นไม่ได้ หืม เปิดยังเล่นไม่ได้ยังไม่เปิดนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวน้องยังไม่ได้เล่นเลย โอ้ ไม่ไปนะเขาไม่ได้มานี่เลยมานี่เลย ยังไม่เปิดให้เล่น ก็ยังไม่เปิดให้เล่นนะ หยอดเหรียญไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว มีเพื่อนละมีเพื่อนละสามคน ไปขี่รถไปขี่รถเข็นนู่นดีกว่าปะ รถเข็นก่อนอันนี้เขาไม่เปิดทำยังไงดี
ก็ช้อปปี้ดี
ช้อปปิ้งไปก่อน วันนี้ไอดูมาช้อปปิ้ง แต่ว่าของเล่นเขาไม่เปิด อ่านำไปเลย นี่พี่เลี้ยงน้องอันนี้พี่เลี้ยงน้อง มาเที่ยวบิ๊กซี จะมาเล่นของเล่นแต่ว่าของเล่นไม่เปิด เอานั่งลงนั่งลง อ่าหมุนกันหมุน
นี่
หมุนหมุนหมุน อ่ะหมุนหมุน เรียบร้อยอ่ะเปิดดูดิเปิดเลย เปิดนี่เปิดนี่เปิดนี่ เปิดเลยเปิดเลย
โอ้นี่
ดูดิเด็กคนนี้จะลองรองเท้าอีกแล้ว ของตัวเองต้องรองเท้าเด็ก ไม่ได้เนี่ยไม่ได้นะนี่ของผู้ใหญ่
ของแม่
ของแม่ที่ไหน ไหนแม่ไหนไปดูที่แม่สิ
นี่ของแม่
นี่เหรอ สวยไหม
ไม่ลองอยู่เนี่ยเห็นไหมสวย ชอบไหม สีดำไหนดูสีดำไอ้ดูลองให้พ่อดูสิสีดำ นี่นี่นี่ดูไม่ไม่ไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ของหายลองได้เห็นไหมแม่ก็ไม่ดึงเห็นไหม มันออกไม่ได้มันต้องคิดเงินก่อนต้องจ่ายเงินก่อน ไม่ได้นะลูกต้องจ่ายเงินก่อนหนูต้องไปคิดเงินติ๊กติ๊กติ๊ก เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนถ้าเราไม่จ่ายเงินเป็นขโมยนะ รู้ไหม ได้
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตาม
เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนแล้วเขาจะตัดให้เอากรรไกรตัดให้ติ๊กไอ้ดูใส่เลยโอเคไหม
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคร
โอเคไหมคะ สีมาถอดัก่อนลูกถอดก่อนนะคะ
บ สวัสดีครับ
มาแม่แม่อุ้มมา